ไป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 
แล้วมันตัวใดเป็นลูกตัวใดบัดนี้
โอ้มันหลายตัวเนาะ
แตกยาบยาบ
ไปไปไป
มันปลาลูกคอก
กล้วยปีนะลูกเนาะ แน่แน่แน่
นี่
อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องอ่าสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้ พี่น้อง เพิ่นมีงัวมีควายเอ่อมีควายครับพี่น้องสิปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงครับ ควายคอกใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเว้ามาคุยกับเจ้าของเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิปันสิแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงจักโตครับ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่โอ้เป็นตะเลี้ยงให้ครับพี่น้องแตกยาบๆอยู่ว่านปลาลูกคอก อ่าผมก็บ่ทันถามรายละเอียดอีหยังกับเพิ่นเด้อก็สิฮู้พร้อมกันกับพี่น้องครับมื้อนี้ อยู่ทางบ้านหนองโจดครับพี่น้องตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ควายอยู่นี่ในคอกนี่น่าจะเกือบเช้าครับทั้งหมดแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิปันสิแบ่งจักตัวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเว้าไปคุยกับเจ้าของมันครับผม เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะรายงานตัวนะครับซื้อวางไหนครับ
คือว่าตาครับปานนังโจทย์ครับ
ซื้อเลนซื้อตาเนาะ
ครับผม
บ้านหนองโจด
ครับผม
อ่าตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์สกลนคร
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนั่นแหละ
ผมก็เฮ้ย ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าสี่สามเก้า
เก้าสี่สามเก้า
ครับ
อ่าศูนย์แปดสองศูนย์แปดห้าเก้าสี่สามเก้าแม่นบ่
ครับ ครับผม
ถืออยู่เนาะเอามื้อนี้เฮา สิปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงจักโต
ประมาณห้าตัวครับ
ห้าตัว
คุ้มหนึ่งสองตัวคุ้มหนึ่งสามตัว
โอ้ชุดสองกับชุดสามมันเถอะเอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นโคมใดนี่บ่ถือเสือกอยู่นี่บ่โคมแรก
ครับผม แม่นครับคุ้มแรก
เบิ่งโคมแรกครับพี่น้อง โคมลูกใส่ลูกเพิ่นตัวใด
แม่ลูกครับมีข้างหลังนี่แม่นเลยครับนี่ข้างหลังแม่นเลย
ลูก ลูกเผือกบ่
นี่ครับตัวน้อยๆนี่นะ
โอ้ตัวน้อยนี่
ครับผม
ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะตัวนี้
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ ได้ยักเดือนล่ะตัวนี้
โอ้ยคือสิประมาณ สามสี่ห้าเดือนห้าเดือนนี่แหละ
ประมาณห้าเดือนลูกตัวเมียครับเออเป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะลูก
ลูก
น้อย
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกที่สาม อ่า ตัวนี้เป็นลูกที่สามลูกตัวเมียตัวเผือกนี่บ่แม่นบ่คือมา
บ่แม่นครับบ่แม่น
มาพิงกันอยู่
ครับ
บ่แม่นเนาะ
ครับ
เอา
ตัวนึงนี่เลี้ยแขนอยู่นี่ครับ
ลูกตัวเมียห้าเดือนอ่ะ
นี่ครับพี่พี่แม่นนี่ข้างหลัง
เดี๋ยว ตัวนั้นเป็นลูกตัว ตัวน้อยเพิ่นลูกตัวที่สาม
ครับครับ ตัวที่สาม
ครับ เออลูกตัวใหญ่เพิ่น
นี่
ใส่ตัวใด
นี่นี่ครับนี่
ลูกตัวผู้บ่ตัวนี้เอ้า
ครับตัวผู้
ตัวผู้ได้อีกเดือนละตัวนี้
โอ้ยก็สิได้ประมาณปีหนึงครับ
ปีหนึ่งอ่ะสูงก็สิประมาณ ตัวนี้สิประมาณร้อยยี่สิบบวกครับลูกตัวผู้ผสมยังไหมลูกตัวผู้เพิ่นจักบ่
ลูกตัวผู้นั่นเพราะว่ามันเป็นหลานบักเก้าเจริญเนาะบ่แม่นอันลูกมัน เก้าเจริญนะมันเป็น พระเจ้าสมเก้าเจริญแล้วมาเจ้าของมาได้ลูกของมันนะครับหลานมัน
ครับไอ
เสื้อ
ผสมโตมาวันเถอะ
แม่นครับ
อ่าเป็นเป็นพอพันธุ์นั่นเป็นลูกเก้าเจริญวันเถอะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหลานเป็นเหรียญประมาณนี้แหละพี่น้องอ่ะเก้าเจริญอายุประมาณปีหนึ่งทั้งพุ่นห้าเดือนโอ้ให้ลูกไว้ให้ลูกเร็วตัวนี้อ่ะครับแม่มันสูงเท่าไหร่ละตัวนี้
ร้อยร้อยสามห้าครับ
ได้วัดไป ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะพี่น้องบวกลบครับน้องอ่าเพิ่นบอได้วัดครับพี่น้องผมคิดว่าน่าจะร้อยสามสิบห้าน่าจะบวกอยู่ครับ ใหญ่อ้างดีครับพี่น้องสูงดีพัฒนาต่อง่ายครับรุ่นนี้หางดีเนาะล่ะเนาะบ่มีหางแซมหางดอก
ครับ
ครับหาง
ลูกบ้านนี่ก็ลูกมันอยู่แต่หากบ่ทันได้อยากขายนะครับนะ
หางดำยาวดีหางจับไอเป็นจังไดสถานะเพื่อนทับสมไปแม่นี่
ก็สมแล้วครับแต่มันนั่นจักสิติดบ่ยังบ่ทันได้ติดแต่พอพอก็ยังบ่มั่นใจปานใดนะ
สมหยังตอนนี้
ก็สมของอันนั่นล่ะครับเชื้อสายของเก่าเจริญน่ะบักอนายอล่ะแต่ปัญหากันบาดนี้ก็เลยมาขายนะครับนะมันยากโพดเพราะว่ามันอะไร
ไอ้ สมโต
ครับสมตัว
ได้ได้โดนบันไดสมไว้
โอ้ยก็สิประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละครับ
สามสี่เดือน
ครับ
ยังบ่ทันได้ตรวจ
ยังยังบ่ทันได้ครับยังบ่ทันได้ตรวจได้หยัง
แล้วก็มีอาการขึ้นอิหยังให้เห็นบ่
บ่บ่ครับยัง
นิ่งเงียบมาแม่นบ่เอ้า
นิ่งเงียบเลย
ได้ลุ้นครับพี่น้อง
บ่เคยสมยากนะกล้วยตัวนี้
ครับปกตินี่ส่วนมากสมโตไว้นี่เป็นจังไดแม่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ติด
ครับติดส่วนมากก็ติดนะ
ติด อ่ะพี่น้องก็ถ้าอยากตรวจก็มาคุยกับน้องเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ สามสี่ เดือนถือว่าชัดครับอ่าบัดหาอยากต้องการความมั่นใจก็มาคุยกันเบิ่งเรื่องตรวจเรื่องเช็คเพราะว่า สามสี่ เดือนตรวจได้แล้วสมตัวไว้อ่าสิได้สบายใจผู้ซื้อผู้ขาย
ครับ
ไอ้ชุดนี้บ่ชุดสามชุดสามบ่ชุดนี้
ครับครับ
ชุดสามอ่าลูกน้อยเป็นลูกตัวแม่ลูกตัวใหญ่เป็นลูกตัวผู้ชุดสามอาจสิได้สี่ครับพี่น้องเพราะว่าสมไป สามสี่ เดือนแล้วสมตัวลูกที่ใดเพิ่นก็เฮ้ในท้องนี่ลูกที่สี่บ่
ครับที่
ลูกที่สี่เนาะแต่ว่าเหลียวเบิ่งควายเนี่ยบ่เฒ่าเด้อพี่น้อง
บ่บ่ยังบ่ทันได้เฒ่าครับ
ครับแบบเนื้อตัวยังดีผมเหลียวเบิ่งที่แรกผมนึกว่ามันควายลูกที่สองครับตัวนี้
แม่น บ่
ครับ
ควายเขาเขาควายเขาจะได้เขียวหกครับ
ครับ
เขียวหก
ลูกที่สี่ในท้องประมาณ สามสี่ เดือนเปิดอยู่เท่าใดละไอ้ชุดนี้ชุดสามได้สี่
โอ้ว่าจะเปิดจักประมาณวันเสาร์กว่าแหละครับ
สองแสน
ครับ
สองสองเท่าใด
สองหานะครับประมาณทันได้
สองหาเนาะ
ครับ
ต่อได้บ่
ได้ครับได้บ่มีปัญหาต่อต่อรองได้ครับบ่มีหยัง
อ่า มาคุยกันเนาะครับเนาะ อ่ามาต่อรองเอาอยากได้เท่าใดก็ได้
ครับ
อ่าเป็นราคาเปิดไว้ซื้อดอก
ครับผม
อ่าพอได้คุยกัน
ครับ
ครับ
บัดหาได้ต่อรองกันนะครับนะ
ครับอ่าเล็บใหญ่ประกันให้เนาะล่ะเนาะพวกแข้งขาบ่มีตำหนิอิหยังครับหางเหิงหมดลงหมดลูก
ครับ ครับ
อ่ะ เปิดไว้สองแสนเท่าไหร่กันล่ะ
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าอ่ามาต่อเอาครับพี่น้อง อ่ะ
มันก็ต่อรองกันได้ไม่มีปัญหา
ครับ ชุดแรกผ่านไปครับพี่น้องอ่ะตัวไหนล่ะบัดนี้ อ่ะโคมที่สองครับบัดนี้พี่น้อง ใช้ลูกเพิ่นตัวใดล่ะ
นี่ครับตัวนี้หน่อยยังหน่อยอยู่
อ่ะน้อยๆแล้วเนาะเอา เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตื่นผมเด้อพี่น้องอาจจะตื่นกล้องตื่นโทรศัพท์ผมนี่แหละ ครับ ควายเพิ่นเลี้ยงอยู่แต่โคกแต่ป่าครับอาจจะบ่คุ้นกับคนปานใด
นี่
ครับ ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้
ตัวตัวเมียครับยังหน่อยอยู่
ลูกตัวเมียได้ยักเดือนละ
ตัวนี้ห้วยเขาสิได้ประมาณ ฮอด สองสองฮอดเดือนนี่บ่ประมาณนี้แหละครับ
เดือนกว่า
แม่นยังหน่อยอยู่
ครับ โอ้คอตันจะลือครับตัวนี้ ผสมหยังล่ะลูกไอ้น้อยๆนี่
ของบักอันเดียวกันนะครับบักร้านบักเก้าเจริญน่ะ
อ่าหลานเก่าเจริญเนาะพอเอ่อที่สมไว้อยู่โคมแรกบางหัน ครับ เป็นตะสั่งตะหักครับพี่น้องแข้งขาบักใหญ่นางน้อยตัวนี้ เดือนกว่าว่าซั่นโอ้แต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง
จะใหญ่ไว้คืออีแม่
ครับเดือนกว่าบ่ฮอดสองเดือนแต่ว่าใหญ่ครับคูรูอยู่ บักกะโตนใหญ่ อ่ะ ทั้งแม่เพิ่นก็สิท้องว่างอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับยังไม่อันนั้น
อ่าเพราะว่าลูกน้อยๆอยู่
ครับ
ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้องร้อยสามสิบห้าบวกลบ ทั้งอ่างนี่ก็ สุดยอดครับตัวนี้ก็ได้ ลูกที่ใดเพิ่นล่ะตัวน้อยๆนั่น
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะอ่ะลูกที่สองลูกตัวเมียครับประมาณเดือนกว่าสองเดือน
ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้า ลูกที่สอง สูงใหญ่คือกันตัวนี้ก็ได้ เปิดเท่าไดละคมนี่
ผมนี่ถ้ามันได้ก็เสียประมาณแสนสองแสนสามแหละครับถ้ามันอะไร
เปิดเปิดเท่าไดก็ห้องเท่าไดก็
ประมาณแสนสี่ครับเอาพาให้มันต่อรองกันครับผม
แสนสี่เนาะอ่ะเปิดไว้ราคาห้องครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้แสนสี่
ครับผม
ตัวนี้ก็เล็บงามครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ บ่มีตำหนิหยังเนาะล่ะเนาะประกันตำหนิให้ทุกอย่างคือกัน
บ่บ่ ผม
เอาโคมที่สองนี่แสนสี่ได้ลูกตัวแม่ผู้ได้ต่อได้
ครับ
โคมที่สองเอ่อโคมแรกนั่นสองแสนห้าผู้ได้ต่อได้
ครับ ครับผม
อ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าสี่สามเก้าครับ
เก้าสี่สามเก้า
ครับผม
อ่าเบาตาบ่ฮะ
ครับผม
เบาตาบ้านหนองโจดครับพี่น้องอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร อ่ะมีหยังก็สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้
ครับผม
เรื่องรถเรื่องหยังนี่เฮาบ่มีเนาะ
ครับบ่มีครับบ่มี
ครับเพราะว่าเป็นคอกแถวบ้านครับพี่น้องบ่แม่นนายฮ้อย
ครับ ครับผม
งัวควายเฮานี่บ่เคยผ่านตลาดไสบ่เคยเอาไปไสเนาะครับเนาะอ่าเลี้ยงอยู่
บ่บ่ครับบ่บ่เคยครับบ่เคยไปไสมีแต่ ครับ
บ้านๆครับพี่น้อง
ครับบ่เคยซื้อมานะครับก็มีแต่เลี้ยงของเจ้าของ
ครับ ครับ มีงัวอ่าควายคอกควายบ้านๆเดิมๆครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ ควาย บ้านๆเดิมๆอ่ะมาเอาไปพัฒนาต่อเลี้ยงต่อครับพี่น้อง อ่ะขอบใจหลายละ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะที่มีควายงามมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยง
ครับผม
อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อผู้ใดอยากได้ควาย อ่าเข้าไปเลี้ยงครับพี่น้อง ฝากควายน้องตาไว้ครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้สวัสดีครับผม